สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็แวะปั๊มก่อนออกเดินทาง
มาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน
เติมพลังก่อนออกเดินทางด้วย
อายบอกคนทางบ้านจังได
มะม่วงและผลไม้
เอางานบางหน้าแม่นบ่ที่เอาอย่างน้อบังใจ หากบ่รู้โตนแฟนอายก็อย่าน้องอายเด้อ
ห้องไม่เล่บ่ห้องไม่เล่ไม่โซบ่
กอดเขา เพลงไหมเพลงไหมสุกอดเขาบ่อายบ่แม่นว่าน้องเว้าใส่แต่ถาม
ห้องไม่เล่ไม่ซู
จากใจคนยังฮักอาย
ห้องไม่เล่ไม่ซู ห้องไม่เล่ไม่ซู
อุ้ยแตะกี้เคยเล่นสุด
เออ
สายลูกโอ้ยวันนี้ไม่ได้เป็นอับหมวยเลยโอ้ว่า
ใส่ถ้าว่าแม่นเจกถ้าสิมาเป็นอ้ำมวยหยังคะหน
นี้ ข่อยก็เลยบ่ไดู้เอาเสื้อจูจีนมา
เจ๊กก็บ่แม่นอ้ำหม้องไหนว่าคือเจ๊ก
เอาพี่เสียดายลาพัตเห็นนั่นพอที่มันลงมาหันน่ะมันใส่
วันนี้วันนี้วันไอ้นี่ใช่ไหม อะไรนะ
วันไหว้เหรอ
วังตกเจง วันนี้วังตกเจงใช่ไหม
ตุกจีนแปลว่าอะไร
ตกเจง
อันนี้หัวใจเงื่อนกันแม่บ่ได้
เริ่มได้ค่ะ
เป็นวันปีใหม่จีน
บวกอีกแบบ
ก็จะเป็นวันรวมญาติ
กิน เอาแล้วมันกินกินเจกับเบิกกัน
วันเจก็ต้องห่างเลยค่ะ
เจก็เหมือนวันศีลไงคะ กินเจ
อืม
ถือศีลกินเจ เขาก็จะมีช่วงของเขาเป็นฤดูกาลที่เขาจะกินเจกันสิบวันสิบสองวันสิบกี่วันก็ว่ากันไปพี่ไม่รู้
ใช่ ส่วนมากจะไปสิบวันหรือเปล่า
สิบวันเหรอบางคนก็กินกันเป็นเดือนเลยนะ
จริง แต่ก็เคยเคยทำได้อยู่นะสิบวันอะ
ที่บ้าน ตั้งแต่เกิดมา
กินแต่กินแต่นมถั่วเหลือง กินแต่ผัก
จนจนใหญ่ปะเนี่ยบ่เคยมีความคิดว่าสิกินเจ จนได้ไปอยู่วัด อยู่ที่ภูย่าอู่อุดร
อืม
อาหารมีแต่เจล้วนๆมีแต่เจล้วนๆ
ตัวตัวฉันแหม ตัวฉัน
แล้วคิดเบิ่งว่า มื้อหนึงช่วงหนูได้กินแต่ข้าวเช้าเด้เพราะว่าเพิ่นสันคาบเดียว กินแต่ข้าวเช้ามื้อหนึงเห็นตำบักหุ่งพี่แองจี้ มีตำบักหุ่งให้ตักดีใจร้ายตักไปสองทับพี่ตำบักหุ่งเจ
ปะ ไหลมา
อีมันบ่แม่นรสชาติที่เราต้องการเลยอะ
ต้องการ แต่มันก็แซ่บเด้
เออตำบักหุ่งเจมันแบบ มันซอสอะเจ้าของบ่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบ
เออ
แบบนี้น่ะมันถั่วเหลืองมันซอส
เออ แต่ว่า แต่ว่านี่เนี่ยเคยกิน
ยังไง
ผัดกะเพรา
กะเพราเจ
กะเพราเจ
มันเป็นหมูเจไงมันเป็น
ไม่มีเพื่อนนั่ง
ไม่
หลอกมากเลยนะ
ทำไมไม่มานั่งกับเรา
ถ้างั้นต้องมีคนไปนั่งเป็นเพื่อนไม่งั้นจะกลับบุรีรัมย์
ก็นั่นน่ะสิ
พอได้
ทำไมแม่ฮาไม่มีคนนั่งเป็นเพื่อนเดี๋ยวหนูไปนั่งเป็นเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
นี่ไงพี่เองจี้จะไปนั่งเป็นเพื่อน
แม่ฮาเดี๋ยวหนูไปนั่งเป็นเพื่อน
เออพี่จีก็ได้
แต่แม่ฮักต้องไปด้วย
เอา
เป็นไรพูดแล้วไม่ไม่เดี๋ยวพวกหนูไปนั่งเป็นเพื่อน
นี่
อือ
แม่ไม่ได้แม่
หนูจะไปนั่งเหรอแม่ห่วงบ่อยนอนนะแม่โอ้ไม่นั่งกับแม่
บ่ให้นั่งนำบ่ให้นอนนำเพิ่นว่า
อะไร
ข้าวก็ยังไม่ได้กินใช่ไหมวันนี้อ๋อเดี๋ยวกินไปโลดฮอทดอกจะมีประโยชน์มีประโยชน์กินไปโลด
เออ
และกันที่ปตท
มาจอดอยู่
โพนทราย
โพนทราย
ปตทโพนทรายแล้วนี่ไงเด็กหญิงแอนเดอะแกงมือนี้ไม่ได้ยินจำดงแล้วเนาะ
อ๋อ
โอเค
บ่มีแรง
น่าจะผ่านพิธีกรรมการ
อะไรนะ อะไร
ปลุกเสก
อะไรนะดำดงดำดง
ผ่านไปแล้ว
ดำดง
พอกันไส้ไล่หนี้แล้วเมื่อคืนนี้ดำดงออกจากร่างแล้ว
ว่ามันสินั่งไปเวทีอยู่บ่
ไม่นะ
ว่าไงคะดำดง
ดำดงดงดำ
ออกจากแม่ออกจากไม่หน่อยแล้วพ่อ
มันเบื่อมากเลย
เนี่ย
แกก็กินกาแฟ ไม่ไหวแล้วนอน
กินได้
ง่วงง่วงก็กินนี่ อ๋อห่วงเหรอ
เอา
แต่ของเขาเอาขึ้นจากน้ำมันใหม่
เป่าก่อน
ๆ เนี่ย กินเข้าไป
ไม่เอาที่มีฟองมันบุก
เดี๋ยวเข็ดไวลีเดอร์
ไม่เอานมมีฟองอ่ะใส่ลงไป
ตั้งแต่กินอเมซอนรอบนั้นแล้วพี่เมาอ่ะ ไม่กล้ากินเลย
กาแฟอเมซอนแรงอยู่นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟ
ไม่กล้ากินเลย
แม่คะกินกาแฟ
อะไร
จะได้ไม่ง่วง
กินแล้วไง
กิน กินได้แต่เป็นพวกชาพวกอะไรตั้งแต่หนูเมามันน่ะหนูบ่กล้ากินเลยแหม
เมาอย่าง เม็ดเมากาแฟทำเมากาแฟเป็นตาสร้างไหน
เมากาแฟ
ถ้าท้องว่าง
ไม่ถ้าวันไหนมันเมา
ท้องว่างวันวันนั้นท้องว่างจริง
ใช่
ๆวันนั้นท้องว่างจริง
กินกินกินก่อนอาหารแมันบอก
อืม
นั่นแหละ
แม่จ๋า
มันจะเป็นทั้งวันทั้งคืนเลย
เมา
ถ้าเมากาแฟ
แบบโอ้ยทรมาน
ให้กินโซดา
ใช่ไหม
เมากาแฟให้กินเหล้า
ช่วยได้ ใช่เหล้าก็ช่วยได้
ถ้าเมาเราล่ะ
มันแก้กันใช่ไหม
ถ้าเมาเราก็ต้องกินเรา
จะกลายเป็นเมาเหล้าแทน
อุ้ย
เมาเราก็ต้องกินเรา
ใช่ไหมจ๊ะ
แล้วจะหายเมา
จะไปกินใครล่ะ
เขาบอกว่าถ้าเมากาแฟให้กินเหล้าถ้าเมาเราล่ะ ให้กินเหล้า
ฮะ
เมาเราก็ต้องกินเรา
เอาไหม
ถ้าเมากาแฟน่ะเขาบอกว่าให้กินแม่หน่อยบอกว่าให้กินเหล้าโอ้ยแม่หน่อยบอกให้กินเหล้าคนนะแม่เฮาให้กินเหล้าถ้าเมาเราให้กินเหล้า
ถึง ตก
มุกหยังนี่
บ่รู้
กะเมาเหล้าก็ต้องกินเหล้า
มุกมุกมุกคณิตศาสตร์มากเลยคันคันเรียนบ่สูงเขาบ่เข้าใจได้นี่
เอา แล้วแกคอยเอาอันหลอดอะไรกินบัดน
เมาเราก็กินเราไงถูกแล้ว
ก็มีหลอดให้
นั่นไง
มีอยู่นี่
มันเสื่องอยู่นี่ก็ไม่ปาก
มันเสื่อง
แสดงว่าหลอดไม่เปิดปากมันก็เลยไม่พูด
แล้วทำไมไม่ถามก่อนล่ะ
ก็หลอดมันมันไม่พูด
อะไรนะ มันแห้ง
เออ
เออมันเสื่องอยู่ข้างล่าง
มันแห้ง
ขอโทษทีในบางเวลา
เดี๋ยว
เออกินไปจะได้อารมณ์ดีกินคาเฟอีน
กินกันไป
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้ว
ไหวแล้ว
ไหวอยู่แล้ว
ขอมาได้เลยใช่ไหม
ขอมันได้แล้ว
ขอมาได้เลย ไหวอยู่แล้วแม่หน่อยบอกขอได้เลย ไหวอยู่แล้วสบายดี
จริงหรือเปล่า
เออสบายดี
ดูทรงแล้วไม่ค่อยรอดแล้วเราเนี่ยไม่ไหวหรอก
สบายดี
สบายดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายดีขอมาได้ รอบนี้เราหอบป้าวันมาด้วยได้นะคะป้าวันยอมมา
ต้องมาสิแน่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 
อุ้งอิงไปคู่จังไดคือย่อมมา
โออิงไปคุยจังไหนเนาะจึงยอมมา
โทษหนาไม่ย่ำใดกับประวันเก็บผ้าหรือยังประวันไป
เออ
ย่านป่าบ่มานำเนาะบ่มาสิเฮ็ดจังไดบ่มาแม่หน่อยก็เป็นลมเท่านั้นแหล้ว ไม่เป็นไร
ไม่เป็น
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
ตัวตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นลมไม่ได้พัดไม่ไปเนาะ
โอนมาได้เลย
ต้องใช้สามคนยก
โอนมาเท่าไหร่ก็ได้แม่หน่อยทำไหวอยู่แล้วมาอะไร
ไอ้แม่หน่อยเป็นลมไม่ได้ พัดไม่ไป
ฮะ
พัดไม่ไป ลมไม่ได้หนัก
ล่ำใจเนาะ
รวมบ้านไม่ไป ลมแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ
แก้วเดียว
ไหนคือ
ไม่ตื่นเลย
สื่อใส่ถุงแม่น่ะแม่แม่นาย
โอนมาได้แม่หน่อยบอกว่าไหวอยู่แล้ว
สื่อใส่ถุง
มาลัยแค่มาลัยหนักแค่ไหนอุ๋งอิงก็ถือไหวแม่หน่อยก็ทำไหว
ผมจะนอนทำเลยค่ะ
อันเดียวค่ะ
โอนมาได้
อะไรคะ
ป้าวันบอกว่าไหวอยู่แล้ว
นอนทำเลยค่ะ
นอนเอ็นเลยบ่จ้ะ
แม่น
บ่นอนเลยเนาะเขาบ่หรับเลยเนาะเขาสินอนเขาก็นั่งพับมาไล่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่
นอนเฮ็ด นอนเฮ็ด
สุดยอดจ้ะทีมงานมาไล่แม่หน่อยก็คือ หลักๆก็คือป้าวันที่จะต้องมาซอย
เอาไอ้โอ๊ย
อีกแล้ว
บอกว่าอย่าเฮ็ดจงลูก
อีกแล้ว
อยากรู้ว่า
เล็ก
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าเพิ่นครูว่าจังไหนป้าวันคือย่อมมานำ
ๆอย่า อย่าเฮ็ดจงลูกเล็ก
นี่จกหลกจิกเหล็ก
เอางูไปปล่อยอยู่บ้าน
โอ้
โอ้
แม่หน่อยบอกว่าขาบ่มาสิเอางูไปปล่อยไว้บ้าน
เออ
ๆป้าวันก็จะเอากบมาปล่อยที่แม่หน่อย
โอ้ยมีอยู่มีอยู่
กบใหญ่กบปล่อยในห้องปล่อยใน
ตัวบางใหญ่หนึ่ง
สิพยายามสิแบบพยายามสิบ่ยานกบได้บัดนี้
ห้อง บ่มีทาง เพราะแต่มันอาปากกินอาหารปุ๊บเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาไม่ค่อย
ผมจะตัวใหญ่ใหญ่
เอาเพิ่นรู้เบิดประเทศแล้วว่าบัดที่นี่ว่าแม่หน่อยย่านกบบัดที่นี่
เดี๋ยวมีคนส่งกบมา
นั่น
บ่ยาน
ให้
บ่ย่านแม่หน่อยบ่ได้ย่านกบจ้า
เออ
ขนาดเขียดตะปาดหน่อยๆก็ยังอยาก
อีหยังนะ
โป่ง
อีหยังนะ
บักยุกยิก
บักสองป้อมโดด
เครียด เครียดอันนั้นน่ะ
โดดกันนะ
กบบริการเพิ่นพ่อหน่อยเพิ่นว่าอ้าว
เครียด
อุ้ยโบแมน
ตะวัน
มันกระโดดขึ้นมาเลยแหละ
มัน
แมนมันกระโดด
ปกติเรื่องของมันมันอยากกินอาหารจากแม่หน่อยแต่ไม่เคยเอาให้มันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ มันไม่
เอาแต่อย่างอื่นไปให้มันมันอยากกินอาหารพิเศษ
มันไม่ใช่เรื่องของมันเอ้า
ครับ
คือ คือจังสี่จ้ะปกติกบเลี้ยงเฮานี่สมพงษ์นี่กินอาหารเม็ดเนาะจ้ะอาหารเม็ด
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกัน พ้อกันพ้อกันงานมื้อแลงเด้อค่ะ
ทีนี้พอมาเห็นคน มาใกล้ๆปั๊บ
อยู่ขอนแก่น
มันก็เข้าใจว่า
ไปจ้าพี่น้องออกเดินทางจ้าสวัสดีจ้า
ต้องเอาต้องเอาอาหารมาให้มันแน่ๆเลย มือนั้นแม่หน่อยแม่หน่อยไปทักทายสมพงษ์สมพงษ์.